สวัสดีครับ วันนี้จะมาตรวจซ่อมโทรทัศน์รุ่น Singer นะครับ
ครับขั้นตอนแรกเปิดสวิตช์นี่ครับไฟ standby นะ ในการ test เปิดเครื่องฝั่งนี้ ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นหน้าจอไม่ติดนะครับ อะไรมานะปิดเครื่องเลยปิดเครื่องเลยปุ๊บ นี่ครับปิดสวิตช์สองครั้งนะ เข้ามาเข้ามา จากนี้ครับเราเกิดการเปิดเครื่องนะเพื่อดูเมนบอร์ด แล้วภาคจ่ายไฟ ขอเวลาขันก่อนนะครับหลังจากที่เราขันเสร็จนะครับเรายกเครื่องออกมานี่เจอภาคต่างๆอันนี้เป็น one board ชนิด one board ก็คือภาคจ่ายไฟกับ one board อยู่ด้วยกันเลยนะฮะ ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ในการตรวจเช็คนะเราต้อง
ต่อไปเป็นการตรวจสอบภาคขยายไฟนะครับ
ขั้นต่อไปนะครับเราจะต้องพลิกเมนบอร์ดมาดูลายวงจรนะครับว่าส่วนไหนปัญหาอะไร
วัด CXP 101 นะครับ capacitor ตัวนี้จะได้ไฟประมาณ 220 โวลต์
คาปาซิเตอร์ตัวนี้ครับ CXP 101 ตั้งเป็นไฟสลับนะครับที่มิเตอร์เพื่อจ่ายไฟเข้าก่อนนะ ไม่มีขั้วครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นวัด ไฟ in กับไฟ out ของไดโอด bridge นะครับ
นี่นะครับวัดโดยการที่เราวัดตัว DP 101กับ DP 102นะครับวัดเข้าไปเลย นี่ครับ นี่คือขาเข้านะครับดูมิเตอร์ดูมิเตอร์ เป็นไฟ230นะครับ ก็คือประมาณ220นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราวัดที่ตัว DP 104แล้วก็ DP 103ครับวัดคู่กันเหมือนเดิม ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ดูมิเตอร์ โอเคครับนะ หลังจากที่เราวัดขาออกนะครับเราจะวัดขาเราวัดจากที่เราวัดขาเข้านะครับเราวัดขาออกในการตั้งมิเตอร์เป็น นี่เป็นไฟตรงนะครับ เป็นไฟตรงปุ๊บนี่ดูตรงนี้ครับ มาดูใกล้ครับ ตรงนี้นะครับเป็นสายขั้วลบสายขั้วบวก ที่เข้า capacitor เราต้องวัดงี้ วัดคู่ขั้วบวกขั้วลบ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้บวกผิดนี้บวก
ไฟ out หรือไฟออกจะได้เป็นไฟ 300 โวลต์นะครับ
เนี่ยหลังจากไดโอดผ่านมานะครับต้องวัด capacitor ตัวนี้ หลังจากวัด capacitor ตัวนี้นะครับเมื่อสักครู่วัด capacitor ตัวนี้เอง วัด capacitor ปุ๊บไล่วงจรไป จะเห็นว่าวงจรเนี่ย เข้าไปที่ทางผ่าน capacitor เนี่ยเข้าไปที่ switching ส่งไปที่หม้อแปลง หม้อแปลงครับก็เกิดการ induce ข้ามฝั่งมานี่ฝั่งนี้ ฝั่งครู แล้วไล่ครับหลังจากฝั่งครูเนี่ยไปไหน ดูเส้นนี้ครับนี่เส้นนี้ลายนี้ จากสองขานี้นะฮะ ไล่มาไล่มาเข้าตัวนี้ เรามาเช็คขาดเรามาเช็คแรงดันตัวนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราผ่าน switching นะครับคือเราจะวัดแรงดันไม่ได้แล้วเพราะว่าความถี่มันจะมากเกิน เราต้องวัดตรงนี้ครับ นี่มันจะเป็นตัวไดโอด barrier วัดหลังจากขาออกเลยนะเพราะว่าขาเข้าวัดไม่ได้ ความถี่มากเกินไป ตั้งแต่ ดูนะครับไดโอด barrier นะครับใช้การนี่จิ้มนี้จะไปขาออก หัวนี้จะไปขาออกนี่จิ้มกาว เฮ้ยลืมตั้งแรงดันถูกแล้ว ปึ๊บดูเหลือเท่าไหร่ปิดเปิดสวิตช์12 โวลต์นะครับนี่คือเรากำลังจะหาไฟ standby เองว่าไฟ standby มาหรือเปล่า หลังจากวัดนี่ครับ barrier ไดโอดปุ๊บไล่วงจรไปปุ๊บจะเห็นได้ว่านะครับ วงจรครับจะมาที่ตัว IC ตัวนี้ ลองวัดดูครับหลังจากดู data sheet นะครับขา8เป็นขาเข้า มาดู ว่าขาเข้าได้ไฟตรงตามสเปคไหม12 โวลต์IC ตัวนี้นะครับจะเป็น IC แบบว่าลดแรงดันนั่นเอง แล้วก็เช็ค ที่เราเช็คมานะครับว่ามันออกขาไหนใช้ออกขา3แล้วเช็คที่ขา3ต่อ คือ ขา3ได้แรงดัน5โวลต์ตัวนี้จาก12โวลต์เหลือแรงดัน5โวลต์ละ ได้เช็ค ภาค standby ภาค standby ถือว่าไฟมาปกตินะฮะ ตอนนี้เรามาเช็คภาค backlight นะครับ backlight ในการกดเปิดเครื่องปุ๊บ ไฟ standby ดับนี่คือการเปิดเครื่องแล้ว เช็คที่ backlight ครับผ่าน backlight นี้ปุ๊บ จิ้มไป นะครับจิ้ม backlight มาเช็คที่มิเตอร์ครับ ไฟวิ่งอยู่ที่40 50 60 59คือไฟไม่วิ่งครับตัวนี้ไฟสวิง เกิดจากการสวิง นี่ไฟเกิดจากการสวิงนะสันนิษฐานได้ว่า backlight อาจจะขาดได้ มา เราจะสันนิษฐานได้นะครับว่า backlight อาจจะขาดแล้วจากนั้นเราก็ต้องเช็ค backlight ครับในการถอดบอร์ดทั้งหมดเลย เพื่อ หลังจากเราเคลียร์ด้านหลังหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นเราถอดหน้าจอนะครับนี่ส่วนตามตัวนี้นะครับเป็นแบบว่าหน้าจอมีน็อตขัน น็อตทั้งหมดครับเพื่อถอดหน้าจอมา ปิดเลย
หลังจากที่เราถอดน็อตหน้าจอนะครับ
ทำการถอดหน้าจอ
ถอดหมดแล้วเราต้องพลิกหน้าจอมาด้านนี้นะครับ เพื่อจะถอด แล้วเราก็ยกนะครับ
เนี่ยบอกว่าทุกคนครับนี่คือแผ่น
นี่ครับ
LCD นะครับคือ liquid นะครับ liquid แล้วคือคริสตัลนะคือคริสตัลเหลวแผ่นนี้คริสตัลเหลวนะครับ ในการเก็บภาพ แล้วยกหน้าจอนี้ไปเก็บเลย
เราไป ครับสต็อป พี่จูนอันนี้ด้าน
นี่ครับทำการยกแผ่น ออกครับยกแผ่น liquid คริสตัลเหลวออกนะฮะ
ห้ามสลับกันนะครับ
ก็ถอยยกเป็นแผ่นเลยครับ ทำการยกออกนะครับ นี่ครับเราจะได้เจอกับ black light นะครับ black light นี่คือ black light นะ หลังจากเจอ black light นะครับทำการถอดตัวนี้ออกถอดตัวนี้ออกทำการยกกระดาษนี้ออกเพื่อเช็ค black light นะครับ ว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า นี่ครับทำการถอดตัวนี้ออก ถอดนี้ออกครับถอดนี้ออก ยกกระดาษออกครับ ปึ้ม นี่คือหน้าตาของ black light นั่นเองนะฮะ โอ้สวยงาม
เดี๋ยวนะครับ
นี่นะครับหลังจากถอด หน้ากาก black light ออกนะครับเราเช็ค black light ด้วยกัน คอมพิวเตอร์เป็น buzzer ครับ buzzer ในฝั่งนี้จะ ในการจิ้มขั้วบวกไว้ที่ขั้วบวกนะครับขั้วลบอีกฝั่งหนึ่งนี่ไฟติดนะครับตรงนี้คือ black light ใช้ได้ แล้วก็เช็คไปเรื่อยๆเช็คไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ติดกัน อันนี้ติดครับ ติดไหม ติดหรือยังครับมึงเอาออก ติดนะครับ ติดครับ ติดนะครับคือแถวนี้ใช้ได้หมดเลยนะเลยได้เลยเลยใช้ได้หมดเลยต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลย
ก็บอกว่าไม่เจอ ก็บอกว่าเจอแล้วมันแถวที่ไม่ติดไง
นี่นะครับแถวนี้นะครับตัวนี้ใช้ไม่ได้ เช็คต่อไป ใช้ไม่ได้เหมือนกันครับตัวนี้ กลางครับใช้ได้2ตัวแล้ว3ตัวครับใช้ไม่ได้3ตัว เอาตัวนี้ DIY นะครับ ใช้ไม่ได้เหมือนกันครับพังครับพัง4ตัวแล้ว ตัวนี้เหมือนนิสัยครับแสงอ่อนๆครับ ใช่ครับตัวท้ายไม่ติดเหมือนกันครับ ตัวนี้ใช้ได้ตัวเดียวนะครับ ทำการวัดแผงกันไปครับถ่ายไป ยาวเลยยาวเลยไอติดนะครับติดปกติที่ใส่แสงสว่างปกติ ติดปกติครับเบอร์2ที่3เอาคุณทิมตามโดนหรือเปล่าลบไม่โดนลบไม่โดน
เนี่ยอยู่บนนี้
ติดจังไหม สวย เลยนะครับ ติดนะครับ ติดนะครับ ติดนะครับผม ตอนนี้นะครับแผงที่พังคือเป็นสายนี้นะครับสายพัง ถ้าการเปลี่ยนคือการเปลี่ยนทั้งแผงทั้งแถบนะครับเลยใช้ตัวนี้เปลี่ยน ทำไมเปลี่ยนนะครับตัดสายเลย การเปลี่ยนนะครับทำการเปิดสายออก ดึงออกเลยดึงออกเลยดึงออกเลย ดึงแผงนี้ออกครับ ออกปุ๊บอันนี้มาแทน เอาตำแหน่งเท่ากัน อะไรตรงไหนครับ ตรงนี้ใช่ปะ ไม่เห็น ไฟถึงไหมไฟไม่น่าถึงว่ะ
ถึง น้ำมอง
สำหรับนะครับสำหรับจอนี้นะครับนี่สายคือแผงจอนี้คือไม่ตรงรุ่นนะ ไม่ตรงรุ่นเราจะต้องปั๊มสายไปตัดหัวทิ้ง จะสายจิ้มวิ่งไปเลยนะ เราได้ทำการเปลี่ยนแผง backlight นะครับ โดยทั่วไปนะครับสามารถเสียบต่อตรงอย่างนี้เลย แต่ว่าอันนี้ครับไม่ตรงรุ่นนะครับ แต่ว่าสเปคเท่ากันนะ ไม่ตรงรุ่น ไม่สามารถเสียบปกติได้ครับในการใช้ในการจำแทน ในการจำเนี่ยครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดเทปครับติดเทปให้มันอยู่กับที่นะครับ แล้วทำการตรวจเช็ครอบนึงครับ ประกอบ backlight เสร็จนะครับทำการประกอบคืนนะครับประกอบคืน
เดี๋ยวลองไป
นี่ครับคือการเช็ค backlight นะครับทำการประกอบบอร์ดทุกอย่างเข้าด้วยกันปกตินะฮะ นี่นะครับหลังจากเอาเสียบปลั๊กนะครับเปิดครับเปิดเช็คดู หลังจากนี้ครับประกอบคืนนะครับคือ backlight ติดแล้วสามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะ นี่นะครับแล้วก็หลังจากเช็ค backlight เสร็จแล้ว backlight สามารถใช้งานได้เราก็สามารถประกอบกลับคืนได้เลยครับ
เนื่องจากสายแพ้ที่เสียบกับ T-con ขาดนะครับ เลยไม่สามารถเปิดให้ดูได้ว่าเครื่องเปิดติดนะครับ